จังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดเล็กๆชายแดนติดแม่น้ำโขง มีความอุดมสมบูรณ์ มีวัฒนธรรมชนเผ่าหลากหลาย และมีของขึ้นชื่อมากมาย ถ้าพูดถึงสินค้าที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ ภูมิปัญญาของชุมชน คงหนีไม่พ้น ผ้าหมักโคลนหนองสูง สินค้า GI ของจังหวัดมุกดาหาร ผ้าหมักโคลนหนองสูง มีทั้งผ้าไหม และผ้าฝ้าย โดยจะย้อมสีธรรมชาติ และหมักด้วยโคลน ตามภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวภูไทย เมืองหนองสูง โดยเนื้อโคลนจะมีความเป็นเอกลักษณ์ ลักษณะเป็นโคลนดินเหนียว และเนื้อโคลนละเอียด ไม่มีเม็ดดิน และเม็ดทรายมาเจือปน ซึ่งได้มาจากแหล่งน้ำในพื้นที่อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อผ่านการหมักโคลนแล้ว จะทำให้ผ้าหมักโคลนมีสีเข้มขึ้น เนื้อผ้านุ่ม มีความมันวาว สีไม่ตก ไม่ซีดจาง มีกลิ่นหอมละมุนของดิน ซึ่งเป็นกลิ่นเฉพาะผ้าหมักโคลนหนองสูง
เราทำตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วเนาะว่าโคลนหนึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ดีคำว่าโคลนนะนะแต่ก่อนก็สมัยรุ่นสาวนี่เราก็เวลาเราถอนกล้าเราอะไรเราก็เอาโคลนมาพอกหน้าเพื่อกันความร้อนนะฮะต่อมาทีนี้ก็มีการทำผ้า ขึ้นมาเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผ้าไหมเรา เราก็เลยใช้ย้อมสีธรรมชาติและหมักด้วยโคลนค่ะ โคลนของเรานี้ได้มาจากหนองน้ำของหนองสูงเรานะคะ โคลนหนองสูงเรานี่แตกต่างที่อื่นก็คือหนึ่งมันจะเป็นโคลนที่ว่าละเอียดนะคะจะมีสีดำนะคะถึงว่าเราหมักนี้ก็ มั่นใจได้นะคะว่าสีไม่ตกนะคะ ขั้นตอนการทำผ้าหมักโคลนนะวันนี้นะเราย้อมด้วยเมล็ดคำแสดนะไม่ได้ใช้เปลือกไม้นะคะเมล็ดคำแสดนี่ก็ถ้าผู้ไทยเรียกว่าหมักสตรีนะคะคือเราจะย้อมด้วยสีสีเมล็ดคำแสดก่อนนะคะ ย้อมต้มนานประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะแล้วก็มาล้างด้วยน้ำสามน้ำแล้วก็เราจะเอาน้ำโคลนนะคะทั้งน้ำโคลนนี่ก็เราจะมากรองให้สะอาดนะคะแล้วก็มาหมัก ประมาณสิบนาทีนะคะสิบนาทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาด ลักษณะของผ้าที่หมักด้วยโคลนเนี่ยทำให้สีเข้มขึ้นแล้วก็ สีสวยงามนะเป็นเงางามแล้วก็เนื้อผ้านุ่มนะคะ ตา GI ของเรานี่ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของกลุ่มมากนะคะหนึ่งถ้าเราไม่ได้ย้อมสีธรรมชาติและหมักด้วยโคลนนี่เราจะขอใช้ตา GI ของจังหวัดมุกดาหารเราไม่ได้นะคะเพราะว่า GI ก็เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะว่าหนึ่งถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วหรืออะไรนี่ก็สร้างความมั่นใจได้ว่าผ้าของเรานี่ได้คุณภาพและก็มาตรฐานค่ะ แต่ก่อนยังไม่ได้ GI นะก็ลูกค้าก็ไม่รู้จักสักเท่าไหร่นะคะตั้งแต่ได้ตา GI มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ทางกลุ่มของเรานี่ไม่ค่อยว่างนะคะไม่ว่าช่วง โรคระบาดของโควิดอะไรนี้เราทำกันอยู่ตลอดนะคะเดี๋ยวนี้ของเราขายดีมากค่ะขายดีตั้งแต่ ได้รับตา GI ครั้งแรกค่ะเพราะว่าให้ลูกค้ารู้จักเยอะขึ้นค่ะ
ผ้าหมักโคลนหนองสูง นอกจากจะเป็นสิ่งใช้สอยแล้ว ยังสื่อความหมายถึงวิถีชีวิต ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านเส้นใยที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พัฒนาต่อยอด จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของจังหวัดมุกดาหาร มีทั้งผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ และผ้าผืน ต่อมาได้รับตราสัญลักษณ์ GI เพื่อการันตีเป็นสินค้าชุมชนที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานและคุ้มครองแหล่งกำเนิดสินค้าให้เป็นของชุมชน สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่